สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขายเหรียญที่ผมขุดได้นะครับ จากเครื่องขุดที่ได้ให้คุณผู้ชมได้ดูหลาย ๆ เครื่องมาแล้วนะครับ เอาไปซื้อไอติมให้ทุกคนดูครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังถอนเหรียญ ethereum ที่ Ethermine นะครับ เมื่อถอนเสร็จแล้วครับ เหรียญ ethereum ก็จะเข้าที่ Binance ครับ ตอนนี้ก็ทำเรื่องแล้วก็เทรดเหรียญ ethereum ให้เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เพื่อโอนกลับมายังประเทศไทยครับ ตอนนี้เหรียญมาถึงที่สตังโปแล้วครับ ผมใช้ network ที่ราคาถูกมากครับ แล้วก็ทำเรื่องการขายเหรียญ ยู เอส ดี ที ให้เป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็ทำการถอนเงินบาทเข้าสู่บัญชีธนาคารของเราครับ ขั้นตอนต่างๆ ตรงนี้จะมีความปลอดภัยสูงครับ เพื่อป้องกันการขโมยเงินจากบัญชีของเราจากผู้ไม่หวังดีนะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันซ้ำอีกทีทางอีเมลนะครับ เงินบาทเข้าบัญชีเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็โอนตังเข้าสู่ True Money Wallet นะครับ เพื่อที่จะไปซื้อไอติมที่เซเว่นนะครับ เปิดแอปเซเว่นเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เงินที่เราได้จากการขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ มาซื้อสิ่งที่เราต้องการได้เลยครับ ในวันนี้ผมจะซื้อไอติมที่เซเว่นครับ ไม่นานนักนะครับ น้องเซเว่นก็มาส่งไอติมถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยครับ ตอนนี้ขอเวลากินไอติมก่อนนะครับ